สองคนโยนตามช่อง อีกคนหนึ่ง มองเห็นแต่โคลนตม แต่อีกคนสายตาแหลมคม มองเห็นแต่ดวงดาวแพรวๆ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับ ทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่ง เมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ และที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ต้องบอกว่าเป็นเมืองแห่งพญามังกร แล้วก็มีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิม ในยุคนั้นสมัยนั้น อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้นก็กดมาที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั้นก็จะเป็น ID Line ของผม และเป็นภาษาอังกฤษท่านสามารถพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข 99 แค่นี้ก็สามารถที่จะเข้ามาทักทายกัน แล้วก็สามารถที่จะเข้ามาทำความรู้จักกัน สามารถที่จะเข้ามาสนทนากัน แล้วก็พูดคุยกัน แบบยาวๆทางข้อความหรือว่าทางไลน์ของผมได้ทุกๆวัน นะครับ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้ เป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิม นะพูดถึงหลวงพ่อเดิมก็อย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ แล้วก็ต้องบอกว่าพูดถึงว่าหลวงพ่อเดิมก็จะเป็นเขาเรียกว่าที่รู้จักกัน นะครับ มาเป็นอย่างดีนะชื่อเสียงของท่านนั้นบอกว่าขจรกระจายไปทั่วทุกคนทุกแห่งทั้งในและต่างประเทศ นะ ที่สำคัญก็คือในเรื่องของมีดหมอนะครับก็ ต้องบอกว่าใครๆก็ต้องการนะต้องบอกว่าในเรื่องของมีดหมอของหลวงพ่อนั้นก็จะเป็นที่ต้องการของผู้คนค่อนข้างมาก นะก็คือ ไม่ว่าใครๆนะครับถ้าเกิดว่าต้องการที่อยากมีมีดหมอเอาไว้ในครอบครองสักเล่มหนึ่งส่วนใหญ่ก็จะมองหามีดหมอหลวงพ่อเดิม ก่อนใครนะครับต้องบอกว่าก่อนหลวงพ่ออื่นๆว่ากันง่ายนะครับก็ไม่ทราบว่าเพราะอะไรยังไง นะทำไมจึงทำให้คนนี่ก็ มีความต้องการนะมีความต้องการมีดของท่านมากมายขนาดนั้นนะครับนะ จริงๆแล้วนะครับก็เนื่องจากว่าในเรื่องของมีดหมอของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพของเราเนี่ยก็มีศิษยานุศิษย์นะครับหรือว่าชาวบ้านเนี่ยก็ ได้นำไปใช้เขาเรียกว่านะได้นำไปใช้ก็ได้เขาเรียกว่าบางท่านก็ได้ไปเจอในเรื่องของ สิ่งที่ไม่ได้คาดคิดเกิดขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะ ก็ทำให้พวกเขาแคล้วคลาดปลอดภัยหรือไม่ก็ไปเจอเขาเรียกว่าผ่านอะไรมาเยอะแยะเรียกว่าผ่านปาฏิหาริย์มาค่อนข้างที่จะมากว่ากันง่ายนะ นั่นแหละครับจึงเป็นที่ต้องการของผู้คนค่อนข้างที่จะมาก นะที่สำคัญนะครับก็มีแต่ละเล่มที่ผมได้นำเอามาทำคลิปทำวิดีโอหรือมาต้องการที่จะเอามาให้ท่านได้ชมว่ากันง่ายนะครับแต่ละคลิปแต่ละวิดีโอก็ล้วนแต่ว่าเป็นมีดที่ นอกจากที่จะมีประวัติความเป็นมาค่อนข้างดีแล้วที่ยิ่งกว่านั้นก็คือในเรื่องของประสบการณ์นะต้องบอกว่าเป็นมีดที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาค่อนข้าง ดีเลยทีเดียวนะครับก็เนื่องจากว่า มีดทุกเล่มนะครับก็จะได้ผ่านการคัดเลือกผ่านการคัดกรองผ่านการคัดสรรมา เขาเรียกว่า จากประสบการณ์ของผมเนี่ยนะครับนะมาเป็นอย่างดีว่ากันง่ายนะก็เนื่องจากว่าตัวผมเองก็ อยู่บนเส้นทางเครื่องรางมานะก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะยาวนานต้องเรียนท่านอย่างนั้นนะครับนะถ้านับเป็นระยะเวลาจำนวนปีก็ต้องบอกว่าหลายสิบปีว่ากันง่ายนะ ตั้งแต่สมัยเด็กๆนะครับตั้งแต่สมัยเด็กๆก็เรียนเอาไว้อย่างนั้นแหละนะ เอาล่ะนะครับวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันที่ผมได้มีโอกาสแล้วก็เข้ามานั่งทำคลิปทำวิดีโอนะครับก็ไม่รู้ก็ ถ้าว่างก็ผมก็อยากจะทำนะอยากจะทำคลิปอยากจะทำวิดีโอนะครับเพราะต้องการที่จะนำเอา เครื่องรางหรือว่ามีดหมอของครูบาอาจารย์ของเรานะครับในเขตภาคเหนือตอนล่างนะครับก็หมายความว่าตั้งแต่จังหวัดชัยนาทขึ้นไปนครสวรรค์ นะแล้วก็กำแพงเพชรนะตาก นะไปโน่นแหละครับพิษณุโลกนะครับแล้วก็พิจิตรนะไปยันนู่นนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์นี่ก็ถือว่าภาคเหนือตอนล่างนะครับก็ล้วนแต่ว่า เป็น เขาเรียกเป็นภาคนะครับเป็นภาคที่มีพระเกจิชื่อดังนะครับนะมีหลายๆท่านนะครับแต่ก็คือถ้าเหนือนครสวรรค์ขึ้นไปสักหน่อยนะครับในจังหวัดพิจิตรนี่ก็จะ เป็นหลวงพ่อเงินนะวัดบางคลานนะครับหรือว่าหลวงพ่อเงินวัดไทยน้ำนะถ้าเอ่ยตรงนี้ก็ส่วนใหญ่ก็ถ้าคนที่อยู่บนเส้นทางเครื่องรางก็พอจะทราบกันนะครับ นะหลวงพ่อเงินเนี่ยท่านก็อยู่วัดบางคลานนะแล้วก็วัดไทยน้ำ นะอยู่อำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตร นั่นแหละครับถ้าพูดถึงชื่อเสียงของท่านนั้นก็ต้องบอกว่าขจรกระจายเหมือนกันนะครับนะเป็นที่รู้จักกันแล้วก็จังหวัดอื่นๆนะครับนะมีค่อนข้างที่จะมากนะ ถ้าพูดถึงพระเกจิชื่อดังนะครับ แต่วันนี้เราก็จะมานะครับนะเอาเครื่องรางและมีดหมอของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพของเรามาให้ท่านได้ชมนะก็คือเป็นมีด เขาเรียกว่าเป็นมีดขนาดพกพานะครับนะเป็นเล่มนี้นะครับเป็นเล่มนี้ที่ผมจะนำมาให้ท่านได้ชมก็จะเป็นเล่มนี้นะนี่อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็มาให้ท่านได้เห็นนะก็เป็นมีด ขนาดเล็กนะครับมีดด้ามไม้ฝักไม้ยุคต้นๆนะของหลวงพ่อเดิมนะก็ อาจจะไม่ได้สวยมากนะครับแต่อย่างที่ผมได้เคยเรียนไปนะครับการที่จะ เขาเรียกว่าเอามีดนะครับเนี่ยที่ได้ สะสมมีดมาแต่ละเล่มเนี่ยก็ต้องบอกว่านะหลักๆไม่ได้เน้นที่สวยอย่างเดียวนะครับนะแต่ต้องการความใช่มากกว่าเอางี้ดีกว่านะก็คือต้องการความใช่นะครับเดี๋ยวพูดถึงจะ เรามาชมกันก็จะโฟกัสนะครับนะโฟกัสให้ท่านได้เห็น ความเก่าของไม้นะความเป็นธรรมชาติของไม้นี่แหละก็คือให้ชัดๆหน่อยว่ากันง่ายนะครับนะนี่นะพูดถึงภายนอกก็ นะครับมีความแห้งนะครับมีความแห้งนะ เล่มนี้จะเป็นไม้นะจะเป็นไม้สักนะครับเป็นไม้สัก นะนี่นะก็นะครับนะด้ามไม้เป็นไม้สักนะพูดถึงไม้สักก็ มีความทนสิทธิ์อยู่ในตัวนะครับก็มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวว่ากันง่ายนะครับก็ ถือว่าเป็นไม้มงคลเป็นชนิดหนึ่งเช่นเดียวกันนะ ไม้ท่านได้ชมนะครับนี่นะก็ นะความเก่าจะเป็นอย่างนี้นะครับนะพูดถึงความเก่าเป็นอย่างนี้นะก็ นี่แหละนะครับมาให้ท่านได้ชมนะ หลักๆนะครับในการชมมีดในการดูมีดนี่ก็จะเน้นในเรื่องของให้ท่านอ่านความเก่าอ่านความเป็นธรรมชาติอ่านความเป็นจริงให้ได้ว่ากันง่ายนะ ในมีดหนึ่งเล่มเนี่ยก็จะมีองค์ประกอบด้วยกันอยู่3ส่วนใหญ่ๆ1ก็คือในเรื่องของฝัก2ในเรื่องของด้าม3ในเรื่องของใบนะครับ นะในเรื่องของใบเอาพูดถึงใบแล้วก็มาชมกันนะครับมาชมกันเดี๋ยวผมขออนุญาตก็คือจะซูมนะครับนะซูมให้ท่านได้เห็นนะครับให้ท่านได้เห็นความเป็นธรรมชาติความเก่านี่แหละนะก็คือให้ท่านได้เห็นนะครับนี่นะ ก็นี่เป็นใบนะครับเป็นใบมีดเล่มนี้นะ มีดเล่มนี้จะผ่านการใช้งานมานะครับนะค่อนข้างเยอะมากแต่เป็นมีดที่อย่างที่ผมบอกเป็นมีดขนาดพกพาส่วนใหญ่เป็นมีดผู้หลักผู้ใหญ่ใช้กัน นะที่สำคัญก็คือนะครับนะเมื่อกี้ให้ท่านได้ชมในเรื่องของภายนอกนะภายนอกนะครับในเรื่องของฝัก ทีนี้ก็พอเสร็จปั๊บก็ให้ชมในเรื่องของภายในนะภายในฝักก็นะครับนะอย่างที่ท่านเห็นอยู่นะ มีความเก่านะครับเขาเรียกเก่านอกเก่าในนะไม่มีอะไรที่จะต้อง มาปิดบังกันนะครับแต่ต้องการให้เอาความจริงเขาเรียกว่าให้ท่านได้ชมของจริงนะนี่นะก็เป็นอย่างนี้นะครับ ข้างในนะข้างในฝักนะครับนี่นะเป็นแบบนี้นะครับพยายามจะ ให้ท่านได้เห็นทุกแง่ทุกมุมนั่นแหละนะครับนี่เป็นไม้ นะนี่นะครับเป็นความเก่าของนะความเป็นธรรมชาตินะครับมีดเล่มนี้ก็ 100 กว่าปีนะครับเป็นมีดที่100 กว่าปีเป็นมีดที่ผ่านการใช้งานมาจริงเป็นมีดขนาดพกพานะ ใช้งานจริงว่ากันง่ายนะครับนี่ให้ท่านได้ เห็นความเก่านะความเป็นธรรมชาติของ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ทั้งภายนอกและภายในนะครับนี่นะนี่ก็นะฮะพยายามจะให้ดูหมดแหละนะครับดูหมดนะ ไม่มีอะไรที่จะมา ปิดกันว่ากันง่ายนะครับเอาล่ะก็คือในเมื่อท่านได้ชมในเรื่องของฝักไปแล้วนะครับแล้วก็มา ดูในส่วนของใบนะในส่วนของใบนะครับนะก็อย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับหลักๆในการที่ ชมมีดนะครับนะก็ เราจะมาโฟกัสในเรื่องของ ความเก่าความเป็นธรรมชาติแล้วก็ความเป็นจริงกันนะ ให้อ่านในเรื่องของพอมาถึงส่วนของใบเนี่ยก็ต้องมาอ่านใบนะครับว่า ใบมีดมีความเก่าแค่ไหนมีความเป็นธรรมชาติแค่ไหนอย่างไรนะครับ นี่นะพยายามจะซูมให้ท่านเห็นแบบ นะโฟกัสให้เห็นทุกรูขุมนะครับนะทุกรูขุมนะก็นี่อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของนะครับที่เห็นเป็นรอยขีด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 เป็นรอยกบสายเหล็กนะ หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นภาษาชาวบ้านเรียกว่าตะไบนั่นแหละนะครับ นะเป็นตะไบนะนี่นะ นะครับเป็นมีดที่มีความงดงามนะครับเล่มนี้นะเป็น นะครับฝีมือชาวบ้าน นะเป็นช่างชาวบ้าน นะครับนะเสมาใบโพเต็มใบ นะมีดยุคต้นๆนี่ส่วนใหญ่จะไม่ได้ตอกในเรื่องของอักขระเอาไว้ นะไม่ได้ตอกในเรื่องของอักขระเอาไว้มากนะครับนะก็ แต่ส่วนใหญ่นี่ท่านก็จะลงนะอาคมไปใน นะครับไปใน เสมานี่แหละนะไปในลงในเสมาใบโพเต็มใบนะครับพูดถึงเสมาเนี่ยก็ ถ้าเราไป ทำบุญนะครับฝังลูกนิมิตเนี่ยเราก็จะทราบกันดีนะในเรื่องนะ ที่เป็นรอบๆโบสถ์นะครับรอบๆโบสถ์เวลาเราไปบริจาคเงินไปทำบุญเนี่ยเขาก็จะทางกรรมการวัดก็จะให้ เขาเรียกว่า อะไรนะครับมวลสารนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องสมุดดินสอปากกาเข็มอะไรต่างๆพวกนี้ทราย นะถุงทรายนะครับเม็ดข้าวอะไรต่างๆพวกนี้นะอันนั้นก็ล้วนแต่ว่าเป็น เขาเรียกว่าเป็นของมงคลนะครับเป็นของมงคลที่เขา แจกให้เรานะในขณะที่เราไปร่วมทำบุญแล้วนะครับนั่นแหละครับเรานำมวลสารที่สำคัญทั้งหมดเนี่ยก็คือมาลงใน บ่อพุทธเสมาหรือในหลุมลูกนิมิตว่ากันง่ายนะที่เขาจะตัดลูกนิมิตลงไปในนั้นนะครับนะเฉพาะลูกนิมิตอย่างเดียวก็ ถือว่าเป็น เขาเรียกว่าความศักดิ์สิทธิ์ที่ยิ่งใหญ่นะครับที่สูงสุดแล้วว่ากันง่ายแต่เราได้ไป นำมวลสารสำคัญที่ทางวัดนะครับได้มอบให้กับเราไปนั่นแหละครับเราไปเหมือนกับไปลองลูกนิมิตเอาไว้ นะ ไปลองลูกนิมิตเพราะว่าเวลาวันสุดท้ายนี่เวลาเขาจะ ปิดงานนะครับนะนั่นแหละครับเขาจะตัดลูกนิมิตนะที่สำคัญเวลาตัดลูกนิมิตนี่ก็จะเชิญนะครับเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ นะหรือบางวัดนี่ก็ เชิญนะครับก็คือ เจ้านะครับเชิญเจ้าไปตัดลูกนิมิตอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะก็อันนี้ก็ได้เรียนท่านเอาไว้อย่างนั้นนะ เสมาใบโพนี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับเป็นสิ่งที่สูงสุดก็เช่นเดียวกันนะครับนะอันนี้ก็ถือว่า เพิ่มความเข้มขังนะลงไปในใบมีดว่ากันง่ายนะครับก็ล้วนแต่ว่า เป็นลายที่สำคัญนะครับเป็นลายที่สำคัญ นะเนี่ยอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็มาให้ท่านได้ชมนะครับนะหลักๆในการทำคลิปทำวิดีโอเนี่ยเน้นให้ท่านได้ชมนะครับ เน้นให้ท่านได้ชมความเก่าของมีดนะความเก่าของมีดนะครับ แล้วก็เน้นให้ท่านได้ศึกษาความเป็นธรรมชาติ นะ ที่สำคัญนะครับก็อย่างที่ผมได้เรียนไปนะมีดแต่ละเล่มที่ผม ได้รวบรวมแล้วก็ได้สะสมมานะครับก็หลักๆผมเน้นที่ มีดที่ใช่นะต่อให้มีดไม่ต้องสวยนะครับไม่ต้องสวยแต่ขอให้ใช่อย่างเดียวผมเน้นที่ความใช่ นะไม่ได้เช่ามาที่ความถูกใจนะครับนะไม่ได้หาความสวยอย่างเดียวแต่ถ้าบางเล่มเนี่ยก็ทั้งสวยด้วยก็ทั้งใช่ด้วย นะที่ผมได้ รวบรวมแล้วก็ได้เช่ามาไว้นะครับนะได้สะสมไว้ว่ากันง่ายนะครับนะที่สำคัญมีดแต่ละเล่มนี่ก็ เขาเรียกว่า ผ่านการเวลามาค่อนข้างที่จะยาวนานนะครับนะถ้านับแล้วนะครับเป็นระยะเวลาปีนี่ก็ต้องบอกว่าหลายสิบปีเลยทีเดียว นะหลายสิบปีนะครับก็มาให้ท่านได้ชมอย่างนี้นะครับนะเนี่ยดูใบนะครับนะ ใบแห้งสนิท นะ ใบแห้งสนิทมากๆเลยนะครับนะนี่ก็โดนแสงเยอะหน่อยนะครับโดนแสงเยอะหน่อยก็ นี่เป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้ นะ ความงดงามนะครับ นี่ก็นะครับในเรื่องของ อันนี้ก็จะเป็นโลหะนะครับเป็นโลหะที่ ผสมกับเงินนะผสมกับแป้ตังว่าง่ายๆนะ นี่นะครับนะก็ในยุคนั้นสมัยนั้นก็อย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับว่ามันเป็นที่ยุคข้าวยากหมากแพง นะในเรื่องของมีดในยุคต้นๆนี่ก็จะเน้นเป็นโลหะ นะเน้นเป็นโลหะก็ต้องเรียนอย่างนั้นนะครับ นะเน้นเป็นโลหะนี่นะ ให้ท่านได้เห็นให้ท่านได้ชม นะครับ นี่นะ ความเก่านะครับให้เน้นความเก่าคราบไคลนะคราบไคลก็ออกเป็นสี เขียวๆนะครับออกเป็นสีเขียวๆนะนี่นะก็ ให้ท่านได้เห็นให้ท่านได้ชมเป็นอย่างนี้ นะครับอันนี้คือเป็นมีดยุคต้นๆนะครับนะมีดยุคต้นพูดถึงยุคต้นก็อย่างที่ผมได้เคยเรียนไปนะครับได้เคยเรียนไปก็ รูปแบบนะรูปแบบก็ จะไม่ได้ชัดเจนไม่ได้มีมาตรฐานก็แล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหนอย่างไรก็สั่งตีแบบนั้น นะสั่งตีแบบนั้นตามผู้สั่งตามเจ้าของว่ากันง่ายนะครับช่างตีตามเจ้าของ เมื่อตีแล้วส่วนใหญ่ก็จะมานำมานะครับไปให้หลวงพ่อทำการปลุกเสกให้ อย่างนี้เป็นต้นนะให้หลวงพ่ออธิษฐานจิตนะครับท่านมี หลวงพ่อเดิมเนี่ยท่านเป็นผู้ที่มี เขาเรียกว่าวาจาศักดิ์สิทธิ์นะครับนะเป็นพระอริยสงฆ์ที่มีวาจาที่ศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่รู้ถ้าพูดสิ่งไหนก็เป็นสิ่งนั้นว่ากันง่ายนะครับนะท่านพูดว่าดีคำเดียวก็ เกินนะครับเกินคำว่าดีอีกว่ากันง่ายนะนี่คือ เป็น เขาเรียกว่าหลวงพ่อเดิมนะครับนะก็คือพูดถึงหลวงพ่อเดิมเนี่ยก็จะเป็นที่ ทราบในเรื่องของกิตติศักดิ์ของท่านเป็นอย่างดีว่ากันง่ายนะครับนะในหลักๆนะครับในการที่ผมมานั่งทำคลิปทำวิดีโอก็จะไม่ได้เน้นเวลาให้มากนักนะครับ ตอนนี้ผมต้องการที่จะเซฟเวลาลดเวลาลงมานะครับ ยาวที่สุดก็ไม่เกิน1ชั่วโมงแต่จริงๆตั้งใจจะทำก็ประมาณสัก20นาที นะครับก็มาให้ท่านได้ชมมาให้ท่านได้เห็นนะแต่ถ้าหากท่านชมแล้วนะครับนะถ้าเกิดว่ามันก็มี2อย่างเวลาคนเข้ามาชมนะครับ อย่างที่1เขาเรียกว่าชมแล้วนะ หากเห็นว่าดูดีมีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ หากว่าชมแล้วนะครับนะเห็นว่าดูดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่า นะเมื่อท่านชมแล้วนะครับนะเมื่อท่านชมแล้วนะมันติดปัญหาตรงไหนมันเป็นตรงไหนนะมีข้อสงสัยอย่างไรนั่นแหละครับให้ถามตรงนั้น นะ มีข้อสงสัยตรงไหนให้ถามจุดนั้นนะครับจะตอบตรงจุดนั้นให้นะครับ นะถามตรงไหนติดตรงไหนถามตรงนั้นนะครับก็จะตอบจุดนั้นให้ถามตรงประเด็นว่ากันง่ายแล้วก็จะได้ตอบตรงประเด็นนะครับ นะทุกๆคำถามมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนยกเว้นอยู่คำถามเดียวแล้วก็คำตอบเดียวก็คือในเรื่องของเกแท้อันนี้ก็ขออนุญาต ก็จะไม่ตอบนะครับ นะขออนุญาตจริงๆจะไม่ตอบนะครับก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามมันเป็นคำตอบดูเหมือนจะดี นะแต่ก็ต้องเรียนท่านตรงๆเวลาตอบไปแล้วเนี่ยส่วนใหญ่มันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะก็ในฐานะที่ผมเองก็อยู่บนเส้นทางเครื่องรางมายาวนานว่ากันง่ายนะครับ นะก็เรียนท่านตรงๆว่ามันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับนะในฐานะที่เราอยู่บนเส้นทางเครื่องรางนะครับมา ยาวนานนะเมื่อทำแล้วนะครับตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีก็ไม่ควรจะตอบว่ากันง่ายนะครับไม่ควรจะตอบนะ ก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำตอบนอกจากที่จะเป็นข้อเสียแล้วก็ยังไปทำลาย นะไปทำลายความรู้สึกนะคนนะแต่คนที่จะถูกทำลายคนแรกก็จะเป็นตัวท่านเอง นะก็เนื่องจากว่านะครับเวลา คนถามเข้ามาก็ปักธงเอาไว้คำตอบเดียวแล้วแหละก็คือมีดผมต้องแท้นะอย่างนี้เป็นต้นนะครับไม่ต้องการคำตอบเก๊ นะแต่ถ้าเขาตอบเก๊ไปจริงๆนะถ้าตอบไปจริงๆแล้วเนี่ยนะครับนะมีดมันเก๊จริงๆอ่ะถ้าเขาตอบไปแล้วเนี่ยนั่นแหละครับคนที่จะถูกทำลายคนแรกก็จะเป็นตัวท่านเองนะท่านรับไม่ได้ นะท่านรับไม่ได้นะครับ เพราะนั้นก็คือไม่ควรจะตอบนะครับไม่ควรจะตอบนะการศึกษาการเขาเรียกว่าวิธีที่ดีที่สุดเนี่ยก็อยากให้ท่าน ค่อยๆเข้าไปนะครับค่อยๆเข้าไปศึกษาค่อยๆเข้าไปเรียนรู้นะครับค่อยๆเข้าไปเรียนรู้นะ มันมีหลากหลายนะครับคลิปหลากหลายวิดีโอนะครับหลากหลายครูบาอาจารย์ที่เขาเข้ามาทำนะครับที่เขาได้แนะนำเรื่องราวดีๆเอาไว้นั่นแหละครับค่อยๆเข้าไปชมนะ ไม่จำเป็นต้องชมนะครับนะวิดีโอของผมอย่างเดียว นะดูหลากหลายครูบาอาจารย์นะครับที่เขาให้คำแนะนำนะบางท่านก็จะ บอกนะครับนะวิธีการดูบางท่านก็จะบอกมีดยุคนั้นยุคนี้อะไรประมาณนี้นะก็นะครับนะ หรือก็หลักๆเลยก็คือให้เน้นนะเขาจะเน้นความให้ศึกษาความเก่านี่แหละนะความเป็นธรรมชาติและความเป็นจริงนี่แหละนะครับบนโลกใบนี้เราก็ อย่าไปหนีความเป็นจริงนะครับอย่าไปหนีความเป็นจริงนะอะไรก็ต้องยอมรับความเป็นจริงว่ากันง่ายนะถ้าเราต้องการที่จะ ดูให้เป็นดูให้เก่งนะที่สำคัญก็คือดูนะครับนะให้ต่อเนื่อง นะอย่าบอกว่ารู้แล้วนะบางท่านเนี่ยส่วนใหญ่นะเวลาเราไป ถาม คนหลายๆคนหรือหลายๆท่านส่วนจะบอกว่ารู้แล้วนะครับ คนแบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะเขาเรียกว่า รู้ไปหมดนะ รู้ไปหมดแล้วที่เหลือก็คือยังไม่รู้ ประมาณนี้หรือเรียกว่ามนุษย์ เกินร้อย นะครับนะ เป็นมนุษย์เกินร้อยหรือว่า M150 ว่ากันง่ายนะครับจะไปอะไรก็บอกว่ารู้แล้วรู้แล้วรู้ไปหมดนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะ คนแบบนี้ก็เปรียบเสมือนก็เป็นน้ำที่ล้นโอ่งนะครับเป็นน้ำล้นโอ่ง นะ เป็นน้ำเต็มโอ่งว่ากันง่ายนะครับนะถ้าเรารู้ว่าโอ่งไหนน้ำเต็มก็อย่าไป เสียเวลาเทน้ำเพิ่มไปอีกนะครับนะก็เนื่องจากว่าเทไปเท่าไหร่ก็ เหมือนกับเอาน้ำไปทิ้ง นะเหมือนเอาน้ำไปทิ้ง นะครับที่สำคัญคือไม่ได้ทิ้งน้ำเปล่าๆนะครับก็ เสียเวลาด้วยนะอย่างนี้เป็นต้น นะเหนื่อยด้วยเสียเวลาด้วยนะครับไม่ได้อะไรนะท่านไป นะเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการข้อมูลหรือว่าต้องการนะครับนะเรื่องราวดีๆเนี่ยมีหลากหลายครูบาอาจารย์ว่ากันง่ายนะครับนะที่คอยแนะนำ นะเรามาให้ท่านได้ชมมาให้ท่านดูนะครับค่อยๆเติมเข้าไปเรื่อยๆนะครับอย่าทำตัวเป็นน้ำล้นแก้วว่ากันง่ายนะ นะครับถ้าจะให้ดีถ้าจะให้ได้ก็ต้องทำตัวเป็นน้ำค่อนแก้วนะอย่าเต็มนะถ้าเต็มไม่ได้อะไรนะครับน้ำมันล้นทิ้งเปล่าๆนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการที่จะเรียนรู้ในเรื่องอะไรก็ต้อง นะครับให้รู้ลึกให้รู้จริงให้รู้กว้างประมาณนี้นะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยก็คือเกิดความรู้เกิดความ เชี่ยวชาญเกิดความชำนาญก็คือมากขึ้นว่าง่ายๆนะครับนะเขาบอกว่านะ เขามีคำกล่าวไว้ว่านะครับ คนเราเนี่ยเขาจะไม่กลัวกับ คนเวลานะครับ ฝึกอะไรก็แล้วแต่นะเขากลัวคนเราเนี่ยฝึกอยู่ท่าเดียวนะจะเป็นร้อยครั้งหมื่นครั้ง นะเป็นแสนครั้งเป็นล้านครั้งเนี่ยนะคนแบบนี้น่ากลัวนะครับฝึกท่าเดียว นะแต่ว่า ใช้เวลาในการฝึกทุกวันนะ ฝึกมาตลอดนะคนแบบนี้เนี่ยน่ากลัวยังไงเขานอกจากเก่งแล้วเขาจะมีความชำนาญมีความเชี่ยวชาญนะครับ แต่เขาจะไม่กลัวคนที่ฝึกหลายๆท่าในเวลาเดียวกัน นะ เขาจะไม่กลัวหรอกครับคนที่ฝึกหลายๆท่าในเวลาเดียวกันนะอย่างวันหนึ่งเนี่ยเอาจำนวน1วันก็แล้ววันหนึ่งบางคนฝึก100ท่าอย่างเงี้ยนะ อันนี้เป็นคนที่ไม่น่ากลัวนะครับ ก็เนื่องจากว่าเอาดีไม่ได้สักท่านะฝึกลานไปเรื่อยนะครับลามปามไปเรื่อยนะสรุป สุดท้ายเอาดีไม่ได้สักท่านะ แต่คนที่ฝึกท่าเดียวเนี่ยก็ นอกจากเขาเก่งแล้วนะครับเขายังมีความเชี่ยวชาญยังมีความชำนาญว่ากันง่ายนะ เนี่ยอย่างคนที่เขาไปเป็นโค้ชนะโค้ชนู่นโค้ชนี่อะไรต่างๆนะครับคนที่เก่งหมายถึงก็พูด ซ้ำๆนะพูดบ่อยๆทำบ่อยๆ ทำอย่างต่อเนื่องนะสุดท้ายเขาจะมีความ เชี่ยวชาญเขาจะมีความชำนาญนะครับนะเช่นเดียวกันนะเช่นเดียวกันนะที่เขาบอกว่าที่เราเรียกว่าเซียนนั้นเซียนนี้นะครับส่วนใหญ่เนี่ยคำว่าเซียนก็หมายถึงคนที่รู้จริงนะครับนะแต่คนที่ไม่รู้จริงเนี่ยก็ยังเป็นเซียนไม่ได้นะ ยกเว้นจะต้องไปสถาปนาตัวเองประมาณนี้นะครับ คนที่จะเป็นเซียนจริงๆได้เนี่ยเกิดการยอมรับจากผู้อื่นนะครับ ไม่ใช่ไปแต่งตั้งตัวเองนะ นะครับอะไรก็แล้วแต่เนี่ยต้องเกิดการยอมรับจากผู้อื่นนะได้ความเห็นจากผู้อื่นว่ากันง่ายนะครับนะ อย่างนี้เป็นต้นนะครับนะทำจนผู้อื่นมองเห็นว่าใช่ว่ากันง่ายนะครับ รู้จนคนอื่นมีความเชื่อมั่นว่ากันง่ายนะ อย่างนี้ก็นะครับคำว่าเซียนไม่ใช่ไปแต่งตั้งตัวเอง ผู้อื่นทั้งนั้นแหละครับนะเป็นผู้อื่นทั้งนั้นแหละแล้วก็เนื่องจากว่าเขาเห็นแล้วเขาดูแล้วนี่เขาเกิดความเชื่อมั่นและก็ศรัทธาในตัวท่าน นะอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นะ โอเคนะครับก็ผมใช้เวลามาก็ประมาณนะจะทำสัก20นาทีนะครับก็ปาเข้าไป24กว่านาทีแล้วนะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งก็ คงจะเขาเรียกว่า เกิดประโยชน์นะครับนะกับท่านใหม่ๆนะที่ผมได้ทำคลิปทำวิดีโอแต่ละคลิปแต่วิดีโอนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งก็น่าจะ เป็นประโยชน์สำหรับท่านใหม่ๆมากไม่มากก็น้อยว่ากันง่ายนะครับ นะก็เป็นอันว่าท่านที่นะครับนะเข้ามารับชมนะครับเข้ามารับฟังเข้ามาติดตามนะทางช่อง YouTube ของผมเนี่ยถ้าเกิดว่าชมแล้ว หากท่านเห็นว่าดูดีมีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมนะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันหรือว่าท่านไหนที่ เข้ามารับชมรับฟังนะครับนะในทางช่อง YouTube ผมเนี่ยนะครับนะมาโดยตลอดเมื่อท่านชมแล้วท่านติดปัญหาตรงไหนท่านมีข้อสงสัยตรงไหนอย่างไร อย่าเก็บข้อสงสัยนะครับนะเอาไว้คนเดียว นะอย่าเก็บข้อสงสัยเอาไว้คนเดียวนะ ก็ พยายามนะครับก็ สอบถามมาโทรมาว่ากันง่ายนะครับนะที่สำคัญนะครับที่สำคัญในแต่ละคลิปในแต่วิดีโอที่ผมได้ พูดนะครับนะได้นั่งพูดนะครับนะเป็น ระยะเวลานะตั้งแต่ เริ่มต้นจนถึง20นาที30นาทีหรือบางคลิปก็เป็นชั่วโมงว่ากันง่ายนะครับนะคนนั่งพูดนานๆเนี่ยก็ผมบอกได้เลยนะครับเชื่อเลยครับว่าไม่มีใครถูกทั้งหมดหรอกนะก็จะมีบางคำที่ เลยเถิดไปบางคำที่พลั้งพลาดไปว่ากันง่ายครับถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนั้นผมเองก็ต้องขออภัยนะ แต่เป็นนั้นว่าการเรียนรู้อย่างชาญฉลาดนี่ก็ ต้องเลือกเก็บนะครับต้องเลือกเอา นะก็อย่างที่ผมได้บอกว่าเขามีสิ่งเลวบ้างช่างหัวเขา จงเลือกเอาสิ่งดีๆที่เขามีอยู่จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างอย่างน่าดู สิ่งที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลยจงมองหาสิ่งดีๆเพียงส่วนเดียวอย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ่ย เหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่าตายเปล่าเอ่ยฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริง อย่างนี้เป็นต้นนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะพยายามการเรียนรู้นี่ก็ต้องคัดเลือกต้องคัดสรรนะครับนะเลือกสิ่งที่ดีเท่านั้นไปใช้งานสิ่งที่มันไม่ดีนะครับนะแม้กระทั่งคำพูดของผมนี่แหละนะ ผมก็เรียนท่านตรงๆนี่แหละนะนั่งพูดนานๆเนี่ยก็มีคำหลุดไปบ้างมีคำผิดพลาดไปบ้างว่ากันง่ายๆนะสิ่งผิดอย่านำไปใช้เด็ดขาดนะครับอะไรที่มันไม่เป็นประโยชน์เนี่ยอย่านำไปใช้เด็ดขาดนะให้ท่านเลือกสิ่งที่ดีๆมีประโยชน์เท่านั้น นะครับ สิ่งที่ดีมีประโยชน์เท่านั้นนะครับอันนี้เขาเรียกว่าเรียนรู้อย่างชาญฉลาด นะครับ นะก็เป็นนั้นว่านะครับท่านไหนที่อยากจะเข้ามาทักทายกันอยากที่จะเข้ามาสนทนากันยาวๆก็โทรมาที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะทุกๆคำถามมีคำตอบให้กับทุกท่านได้อย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ขอเสียงพี่น้องแฟนคลับที่สอดแจ้งดังๆเลยจ้า วันนี้บ่แจ้งบ่เมื่อเนาะครับพี่น้องก็มาหลายนะครับโอ้เต็มสนามเลยนะครับขอบคุณหลายๆที่เป็นกำลังใจนะครับขอเสียงสายหมอสายมวลแล้ว มานี่ให้ถามแน่ ตั้งรับก่อน